ความทรงจำแห่งรักในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันเป็นป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันก็ จะสร้างป่า พระราชดำรัสดังกล่าวของสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง สะท้อนได้เป็นอย่างดีถึงพระ ราชหฤทัยผูกพันลึกซึ้ง ยิ่งกับพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม นาถบพิตร และความสมัครสมานที่ทรงมีต่อกัน และกัน การทุ่มเทรักนั้นจนกลายเป็นพลังแห่งรักเพื่อประชาชน ย้อนความทรงจำแห่งรักไปถึงวันวานอันแสนหวาน แรก สบเนตรจุดกำเนิดของการสร้างตำนานรักแรกพบ อันลือลั่น ณ บริเวณชานเมืองในกรุงปารีส พุทธศักราช 2490 หม่อมเจ้านักษัตริย์มงคล เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศฝรั่งเศสพร้อมด้วยคณะ บุคคลจากสถานทูตไทย ขบวนรถ อารักขาตลอดจนเหล่านักเรียนไทยต่างตั้งใจ เฝ้ารับเสด็จพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ ด้วยความปิติยินดียิ่งในช่วงเวลานั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ขณะนั้นยังไม่มีการ ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี ประทับณ พระตำหนักวิลล่าพัฒนา เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และทรงศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยโลซาน ในสาขาสังคมศาสตร์ นิติศาสตร์ และรัฐศาสตร์ การเสด็จจากเมืองโลซานมายังกรุงปารีสในครั้งนี้ ก็เนื่องด้วยมีพระราชประสงค์ จะเลือกซื้อรถยนต์พระที่นั่ง แทนคันเดิมที่มีสภาพทรุดโทรมมากแล้ว โดยทรงยืนยันว่าจะประทับ ที่สถานทูตไทยประจำประเทศฝรั่งเศสเฉกเช่นเดียวกัน กับนักเรียนไทยในยุคนั้น ยิ่งใกล้ถึง เวลา 4 โมงเย็นซึ่งเป็นเวลานัดกำหนดการ ผู้คนที่มาเฝ้ารับเสด็จต่างก็ตื่นเต้นยินดีที่จะได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ซึ่งรวมถึงหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร คุณหญิง วัย 15 ปี ผู้เป็นธิดาองค์ใหญ่ของหม่อมเจ้านักษัตริย์มงคล ที่ได้รับอนุญาตให้มาร่วมรับเสด็จด้วย หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์แต่งกายเรียบร้อยในชุด สูทสีเนื้อ เส้นเกศาสีดำขับเงา เป็นเงางาม ถูกถักเปียเดี่ยวยาวไปจนถึงกลางหลัง ดวงเนตรสีนิลคู่สวยทอประกายระยับบ่งบอกถึงความตื่นเต้น เพราะเท่าที่ผ่านมาสิ่งที่คุณหญิงเคยแสดงออกถึงความจงรักภักดีก็เพียงแค่ การได้ปักดอกไม้ถวายแจกันที่พระบรมฉายาลักษณ์ แต่วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะมีโอกาสเข้าเฝ้าชื่นชมบารมี ของในหลวงอย่างใกล้ชิดระหว่างที่กำลังรอคอยอย่างจดจ่อ คุณหญิงจึงตั้งอกตั้งใจซักซ้อมถอนสายบัวด้วยความอดทน แต่จนแล้วจนรอด 4 โมงเย็นผ่านไปกระทั่งฟ้ามืดก็ยังไร้วี่แววว่า รถยนต์พระที่นั่งจะมาถึง ถึงตอนนี้ผู้ใหญ่ที่มาเฝ้ารับเสด็จ ตั้งแต่บ่ายเริ่มมีท่าทีกระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงตรงต่อเวลาเสมอการผิดเวลาอย่างมากในครั้งนี้จึงทำให้เหล่าผู้ใหญ่รู้สึกแปลกใจ ละคนห่วงกังวลใจ ด้านหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ ดวงหน้าที่กระจ่างด้วยรอยยิ้ม เริ่มจะแสดงอาการหน้ามุ่ยขึ้นมาบ้าง เพราะขณะนั้นเวลาล่วงเลยไปจนเกือบ1 ทุ่มแล้ว แต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ยังไม่เสด็จดังนั้น สำหรับ คุณหญิงวัยแรกแย้ม การพบกันครั้งแรกจึงไม่สร้างความประทับใจสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามในที่สุดในหลวง ก็เสด็จมาถึงท่ามกลางความโล่งอกของทุกคน โดยสาเหตุที่ทรงมาถึงล่าช้ากว่ากำหนดมากเป็นเพราะรถยนต์พระที่นั่ง พาหะ เครื่องเสียและน้ำมันหมด กลางทางทำให้ต้องใช้เวลาแก้ไขนานพอสมควร ระหว่างที่ทรงทักทายคณะบุคคล ผู้เฝ้ารับเสด็จ สายพระเนตรของกษัตริย์หนุ่มก็สบเข้ากับดวงเนตร คมสวยของหม่อมราชวงศ์สาว ที่แม้ยังเจือด้วย แววเคืองขุ่น แต่ก็ไม่อาจ ลดทอนเสน่ห์ความงามในดวง พักตร์ อันผุดผาด ก่อนหน้านี้สมเด็จพระราชชนนี สมเด็จพระศรีนครินทราบรม ราชชนนีซึ่งประทับอยู่ด้วยณพระตำหนักวิลล่าวัฒนาเมืองโลซานได้รับสั่งถึงความน่ารักของหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ ให้ พระราชโอรสทรงทราบบ้างแล้ว กระทั่งในการเสด็จเยือนปารีสครั้งนี้ก็ทรงกำชับว่าให้ไปทอดพระเนตรธิดาของท่านทูตไทยว่าสวยและน่ารักไหม ถึงปารีสแล้วโทรบอกแม่ด้วย ขณะนั้นไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงความในพระราชฤทัยของกษัตริย์หนุ่ม กระทั่งเมื่อทรงโทรศัพท์กลับไปยังเมืองโลซานและสมเด็จพระราชชนนีรับสั่งถามถึงธิดาของท่าน นักกษัตริย์มงคล มีเพียงคำตอบสั้นๆว่า เห็นว่าน่ารักมาก เป็นเครื่องยืนยันว่าทรงถูกศรกามเทพเล็งปักอกเข้าให้แล้ว หลังจากนั้นก็ได้เสด็จไปยังโรงงานทำรถยนต์ในกรุงปารีสอีกครั้งหนึ่ง และทุกครั้งจะทรงพำนักอยู่ณสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีสเสมอ พร้อมพระราชทานโอกาสให้เหล่านักเรียนไทยจัดหาเครื่องเล่นมาร่วมวงบรรเลงดนตรีอย่างครึกครื้นเป็นกันเองโดยไม่ทรงลืมเชื้อเชิญ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เข้าร่วมวงด้วย ในฐานะนักเปียโนมือดีและมิตรคู่พระทัย ท่ามกลางความโรแมนติกงดงามของปารีส มนต์เสน่ห์อันเฉพาะพริ้งของดนตรีและท่วงทำนองไพเราะแห่งคีตศิลป์ได้ก่อเกิดเป็นความรักความทรงจำอันแสนหวานซึ้ง นำความชุ่มชื่นหัวใจมาสู่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศในเวลาต่อมา ภายหลังล่วงไปจนถึงปี 2521 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานสัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ในความทรงจำครั้งนั้นว่า สำหรับข้าพเจ้าเป็นการเกียรติแรกพบมากกว่ารักแรกพบเนื่องเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าจะเสด็จถึงเวลาบ่าย 4 โมง แต่จริงแล้วเสด็จมาถึง 1 ทุ่ม ช้ากว่านัดหมายตั้ง 3 ชั่วโมง ทรงทำให้ข้าพเจ้าต้องซ้อมถอนสายบัวอยู่จนแล้วจนเล่า จึงเป็นการเกียรติแรกพบมากกว่ารักแรกพบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนแรกพบนี้เอง กลายเป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำมาล้อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในภายหลังเสมอว่า เดินตุปัดตุเป๋ หน้างอ คอยถอนสายบัวขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็ทรงตอบโต้ว่า ที่หน้างอเพราะให้แต่ผู้ใหญ่ร่วมโต๊ะเสวย เด็กกลับไล่ไปกินที่อื่น ถือเป็นหนึ่งในความทรงจำแห่งรักอันงดงามโรแมนติกที่ทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงพระสรวลทุกครั้งเมื่อตรัสถึง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์